ไปป้ายแดงไฟแนนซ์ขอดาว 15% 20% ทำยังไงอ่ะลูกค้าอยากได้ฟรีดาว
อ่า
มาหาไอ้เสมกับน้องแบม
ใช่
ดาวได้ไหม
ฟรีดาว
ไปที่ไหนไม่จบเสียเงินดาวเขาเรียกเงินดาว 40,000 50,000 ถึง 100,000 ไม่จบ
ไม่จบ
มาหาไอ้เสมกับน้องแบมก็ไม่จบเหมือนกันยอ
จบหยอกหยอกจบฟรีดาว
ฟรีดาวมาเดี๋ยวช่วยทุกคันดันทุกเคสติดปัญหาอะไรมาหาไอ้เสมกับน้องแบมบี้ขยี้ใจ
ได
นะวันนี้เดี๋ยวรีวิวรถทั้งแถวเลย
้ ได้ค่ะ
มาคันแรก All New 2024 นิสสัน
คันแรก แม่นว่ะ2024ว่ะ โบแมน ปีก่อนหนูเกิดอีกได้นี่
เอาก่อน <laughs> เงินสดเงินสด
เงินสด
ผู้ใดติดเครดิตแบ็คลิสนะกำเงินมาเพียงแค่ 55,000 บาทเอาคันนี้ไป
โอ้ถือแท้
สตาร์ทชึ่งเดียวติดขับไปมีเพื่อนนั่งไปด้วยเต็ม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไผ
มันเป็นรถขนศพ
ว้าว
<laughs>
เรามีเพื่อนบอกเลยว่าไม่มีเหงา
แล้วก็ขับไป นะกลางวันอ่ะร้อน
ทำไมอ่ะ
แต่เวลาฝนตกอ่ะเย็น
เพราะว่า
หลังคารั่ว
หลังคารั่ว
<laughs> หยอก
หยอกพี่เสมเขาหยอก
เอาคัสซีไม่พูดนะเอาไป 55,000 พอโอ้โหพูดแบบ
สภาพดีแน่นอนขับได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำ
เอามา เกียร์โต้ธรรมดาไม่ได้รู้4ประตูเกียร์ธรรมดาโคตรหล่อรีโวยกสูง Prerunner ปี 2022 เรียกไม่ต้องพูด 9,000 โล 8,000 โล 10,000 โลเท่านั้น
แค่นี้
ฟรีดาวผ่อนหมื่นนิดๆยกสูงแบบนี้อยากได้ล้อแม็กจัดให้ได้ไหมครับน้องแบม
ผ่อนหมื่นนิด จัดให้ ยางใหม่ก็จัดให
แม็ก้เดี๋ยวจัด SUV ก้านยกนะขอบ 18 ให้เลย
ค่ะ
นะมาแคปยกสูงอันนี้เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาออโต้แคป
เกียร์ออโต้อุ้ยหล่อมาก
ออโต้แคปเทาแลมโบพอเท่าไหร่น้องแบม
ผ่อน 9,000 บาท
ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นตลอดสัญญา นะมา
รอรอรอ
ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยตัวเดียวกันเลยน้องแบมแต่ว่าเปลี่ยนที่เกียร์
เป็นแคป ค่ะ
นะเป็นเกียร์ธรรมดาฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่นะจ๊ะน้องแบม
ผ่อน 8,000 บาท
8,000 ไปถึง 9,000 นะคันนี้นะ
ใช่ 8,000 ไป
มา4ประตูโฉมเก่าแต่ยังเป็นรีโวอยู่นะจ๊ะ
จ้า
นะ เมื่อนี้เรียกว่าเบิ้งฝูงรีโวกับฝูงฟอร์ดป่ะเนี่ย
แมน
ใช่
รีโวกับฟอร์ด
นะ รีโวกับฟอร์ดเนาะเยอะที่สุด ในประเทศไทย
ใช
ไอ้ของอื่นบองอื่นเนี่ยเขามีแค่5
่
คัน 10 คันนะ
แมน
ของไอ้เสียมมันต้องแบบนี้มีไปลอยเด้
เป็นร้อย
เพราะว่าไอ้เสียมนับรวมตั้งแต่ปีกายที่ขายไปแล้ว
แมน พันหนึ่งกับพ่อเกิน
เอามานะรีโว4ประตูตัวเตี้ยผ่อนเพียงแค่
8,000 บาทค่ะ
8,000 เดิมๆเนาะเครื่องเดิมๆตัวนี้แพงขึ้นอีก1,000ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งพิเศษชุดแต่งจากโรงงานนะแต่งจากโรงงานเป็นแสนนะ
ใช่ ค่ะหน้าหล่อมาก
สวยๆแบบนี้ดาวเท่าไหร่จ้าน้องแบม
ฟรีดาวผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา
จัดไป มารีโวแคปนะเหมือนเดิม
แคป
สีขาวเครื่องเดิมแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีดาวผ่อนเลยจ้าน้องแบม
ผ่อน 7,000 บาทค่ะ
ไป เอาโฉมเก่า
สีขาวอีกแล้ว
สีขาวหน้าเก่ากว่านี้ผ่อนถูกกว่านี้1,000นะแม็กใหม่ยางใหม่ RE 30ผ่อนเท่าไหร่จ้าน้องแบม
6,000 บาทค่ะฟอร์ดต่อไปมาเจอน้องฟอร์ดกันหน่อย
ฟอร์ดตัวเก่า นะปี 19 20 แม็กใหม่ยางใหม่เอาแม็กใหญ่แม็กบางแม็กหนา
เลือกได้
ยางบางยางหนาเลือกได้
ใช่
นะผ่อนถูกๆเท่าไหร่น้องแบม
6,000 บาทค่ะ
6,000 บาทตลอดสัญญาเลือกสีเล่นปะ
ใช่ เลือกสีได้เลยขาวดำเทา
โอ
แล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วแต่สีโหเฮงเนาะ
้เทา มาคันอีก2คันสุดท้ายเป็นกระบะ MG กระบะแบนรอง
กระบะแบนรอง
นะผู้ใดบ่มักก็แต่ว่าไอ้มักเด้
ขายดีนะ มักคนรถคะ
มักน้องแบมแล้ว
ว้าย <laughs> หยอก
<laughs> หยอกหยอก <laughs> อ้าวนะตัวนี้เป็นแคปยกสูงผ่อนเบาๆเพียงแค่
6,000 บาทค่ะ
6,000 กว่า นะมา4ประตูนะ MG เหมือนกัน
ตัวสูงเหมือนกัน
ตัวสูงนะผ่อนเพิ่มมาอีก 2,000 จากแคปเป็นผ่อนเพียงแค่
8,000 บาท
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรซื้อได้ไหม
ค่ะ ซื้อได้ค่ะ
พนักงานบริษัท
ซื้อได้ค่ะซื้อได้ค่ะซื้อได
ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง
้ ซื้อได้
เฮ็ดในเฮ็ดในสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ
ซื้อได้เบิดมาเถอะมาเถอะ
<laughs> บ่ได้บ่เมื่อกี้บ่
บ่ได้
เป็นยัง
ติดอ่าง
<laughs> โอ๊ย
ฟังแถวเจ้าบ่ท่านป่าม่งป่าเมืองไอ้หยังไปเรื่อยๆโอ้ยเนาะไปเรื่อยอีหลี
เอาหลักสูตรไอ้ว่าเดี๋ยวไอ้จะส่งให้
ได้แล้วดูสินั่งจับทั้งคืนเลยนะ
อ้าวสนใจกระบะ MG กระบะ Ford กระบะ Revo สนใจติดต่อไอ้เสมกับน้อง
น้องแบมบี้ค่ะ
แต่ถ้าติดต่อไอ้เสมไม่รับสายแน่นอน
แต่ถ้าติดต่อแบมติดต่อง่ายแล้วก็ติดใจนะ
อ้าวเบอร์โทรน้องแบม
0649645817 ค่ะเซลล์น้องแบมค่ะ
โอเคนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปมีเพื่อนดูคลิปนี้อยู่แล้วมาซื้อน้องแบมให้อะไร
ให้ค่าแนะนำคันละ 5,000 บาทไปเลย
โอเคนะฝากไอ้เสียงกับน้องแบมไว้ในใจด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วผมศิวิดัชสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ